สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พามาดูรถนะคะ เตรียมพร้อมความเรียบร้อย ก่อนส่งมอบนัดเจอกันพรุ่งนี้ 21 มีนา 2567 วันพฤหัสบดีนะคะ ลูกค้าฤกษ์ดีวันดีนะคะ ของลูกค้าทั้ง 3 ท่านได้ฤกษ์ออกวันเดียวกันนะคะฤกษ์สวยฤกษ์ดีนะคะ สามคันนี้ 2 คันจะเป็นฮีโน่อีกคันจะเป็นอีซูซุหัวแคปโรโบคอปเนาะเดี๋ยวพาดูคันแรกกันก่อน คันนี้จะเป็นเมกาตอนเดียว JO5D 175 แรงนะคะ4สูบ common rail เทอร์โบนะคะลูกค้า สวยๆ แบบนี้ราคาไม่แพงค่ะ เป็นคัสซีนอกพร้อมใช้งานเนาะ สำหรับคันนี้ลูกค้าก็ชอบเป็นสีขาวนะคะ คาดสีเขียวนะคะ ตามสเต็ปนะคะ แก้วพันล้านเนาะ ตาม บริษัทของลูกค้าเลย สั่งมาแบบไหนจัดให้สวยๆแบบนั้นเนาะแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษาตัวนี้ จะเป็นสเปคความยาว3เมตร80อีกคันนะคะ คันตรงกลางลูกค้าก็ชอบเป็นหน้าเดิม2คันนี้ ตัวนี้จะเป็น 7E หัวเดี่ยวคัสซีนอกค่ะ ชอบเป็นสีขาวล้วน แต่ว่าตัวเปิบหลังกับซี่หน้ากระจังขอเป็นสีเหลือง จัดแบบไหนได้แบบนั้นตามคำขอจัดให้สวยๆลงตัวอีกคันหนึ่งเนาะ คันนี้จะยาวที่3เมตร60นะคะ ลูกค้า อ๋อ3เมตร8เหมือนกันเสาใหญ่ เสาใหญ่เสา40เหมือนกัน3เมตร8ท่อจะเอาเป็นลูกเดียวนะคะ12นิ้วค่ะคันนี้ เป็น 7E คัสซีนอกนะคะ210แรง5สูบ common rail เทอร์โบค่ะ อีกคันนะคะ ลูกค้าฤกษ์ดีเหมือนกันตัวนี้เป็น Robocop Cab 6HK 240 แรง สีตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียวอมฟ้านะคะ ลูกค้า ในกล้องก็จะเป็นฟ้านิดนึงแต่รถตัวจริงจะออกเขียวๆฟ้าๆเนาะแต่งประมาณนี้ค่ะ สเปคคันนี้ยาวอยู่ที่4เมตรนะคะ เสา90ระแนง3ไม้ ความยาวอยู่ที่4เมตร ทรงสวย จัดให้ตามคำขอสั่งมาเราจัดให้เนาะ ถ้าท่านไหนมองหาสักคันหนึ่งไปใช้งานเนาะมาดูได้ที่อู่หรรษานะคะ เก็บงานให้ลูกค้าสวยๆนะคะ ละเอียดนะคะทุกๆอย่างก่อนส่งมอบอยู่แล้ว มั่นใจในฝีมือ ประสบการณ์มากกว่า 10 ปีขึ้นไปนะคะ วันนี้ก็พามาเช็คนะคะ ความเรียบร้อยทั้ง 3 คันนี้ก่อนเตรียมตัวส่งมอบให้ลูกค้า ถ้าชอบถูกใจนะคะ ตามที่เรารีวิวอัปเดตให้ดู หรือว่าอยากสอบถามเป็นรุ่นอื่นๆคัสซีไทยก็มีโทรสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์ของอู่หรรษาค่ะ 0813619239 0892778549 ยินดีต้อนรับบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้าทุกท่าน แวะเข้ามาเยี่ยมชมอุดหนุนจับจองไปใช้งานกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีนะคะ